ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube น้องแก้วทิพย์วัยรุ่นทำกินคนซื้อดินขายดินเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำตัวเองนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปลง YouTube มาได้ประมาณสักสามอาทิตย์นะครับ ก็ ยี่สิบกว่าคลิปนะครับมีลบออกไปบ้าง คลิปไหนที่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ผมก็ต้องลบออกนะครับ ผมก็มาทำคลิปเก่าแต่ เนื้อหาครอบคลุมมากกว่าเดิมเป็นบางคลิปครับเป็นบางคลิปนะไม่ใช่ทุกคลิป ที่ลบออกไปก็ประมาณ สองสาม คลิป แล้วก็ มาเปิดตัวเพราะว่าหลังจากที่ทำคลิปมาก็ ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของผมว่าเป็นยังไงทำคลิปได้แบบไหนแล้วก็มีข้อมูลในการสื่อสาร กับท่านผู้ชมยังไงบ้างนะครับ ตัวผมเองเป็นคนอีสานนะครับเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ไปมีครอบครัวอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ประกอบสัมมาอาชีพ ค้าขายอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็เป็นพ่อค้าขายที่ดินเงินสดและเงินผ่อน ก็ทำอาชีพนี้มาเกือบสิบปีแล้วครับ ก็เลยรวบรวมความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาเจอมานะครับ เป็น อีกแง่มุมหนึ่งที่ผมนำเสนอทุกคลิปนะครับโดยส่วนมาก เอามาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ เอาไปไต่ตรองคิดดูหา ข้อดีข้อด้อยนะครับเอาไปปรับใช้ดูถ้าอันไหนเป็นประโยชน์ก็ลองไปคิดลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมทางช่องน้องแก้วทิพย์วัยรุ่นทำกิน คนซื้อดินขายดินมาโดยตลอดทั้งกดติดตามกดไลค์กดแชร์จนทำให้ยอดวิวของผมสูงขึ้นภายในสามอาทิตย์ครับ เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนี้ มีประโยชน์และมีสาระสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับน้องๆวัยรุ่น ที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเพิ่งทำงานใหม่ๆเรียนจบใหม่ๆแม้กระทั่งอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ได้นะครับมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ผมจึงมีประสบการณ์ที่สะสมมาที่เรียนรู้มาจากอดีต แล้วก็หลอมรวมเป็นความรู้เอามาแชร์ให้ท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งมุมมองได้เอาไปคิดไต่ตองดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมีประโยชน์จริงหรือเปล่า ไปฟังกันครับ ตั้งแต่สมัยผมที่ยังเป็นวัยรุ่น ยี่สิบ ต้นๆนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ ผมก็มีความฝันว่าอยากมีเงินล้าน แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน จะทำยังไงได้บ้าง จะไปถามคนรวยเขาก็ไม่ยอมบอกนะครับ จะไปค้นหาสืบหาอ่านหาก็ไม่มีภาพแห่งความเป็นจริงประกอบ มันก็เลยนึกไม่ออกว่าจะไปยังไง ทีนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับของคนรวยนะครับว่าเขารวยกันได้ยังไง เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าน้องๆวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบเอ็ด แล้วทำงานใหม่ๆ เพิ่งได้เงินเดือนใหม่ๆนะครับ สิ่งที่ต้องทำเป็นข้อแรกคือน้องๆต้องฝึกการออมนะครับ ออมวันละหนึ่งร้อยบาท สมมุติว่าเงินเดือนหมื่นบาท ก็ออมได้ สามพัน บาทต่อหนึ่งเดือนนะครับ สามพัน บาทในส่วนตัวผมเองผมว่ามันไม่มากมายครับ แค่เราเก็บออม เราก็หักไว้เลยวันละร้อยละร้อยนะครับ หรือว่าเดือนละ สามพัน ก็ได้ ถือว่าฝากทิ้งไว้ หลังจาก สามพัน แล้วมันก็จะเหลือ เจ็ดพัน น้องๆอยากเอาไปกินไปเที่ยวไปใช้อะไรก็ได้ครับ ตามสะดวกตามสบายเลย หรือว่าน้องๆจะหามาเพิ่มได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทก็ตาม อันนั้นเป็นส่วนที่ดูแลให้ความสุขกับตัวเองในวัยรุ่นนะครับ ผมก็เข้าใจวัยรุ่นเพราะเราก็เคยเป็นวัยรุ่นมานะครับ ก็อยากมีโมเมนต์ที่อยากเที่ยวบ้างกินบ้างเล่นบ้างเป็นธรรมดาครับ มันเป็นช่วงวัย แต่ในขณะที่ช่วงวัยของเราอายุกำลังที่เริ่มต้นได้ดีนี่ ผมก็อยากให้จุดคิดนิดนึงว่า ถ้าเราออมวันละร้อยนี่เราจะมีเดือนละ สามพัน เราก็เที่ยวปกติทำงานปกติก็ฝากไปปกติครับ สามพัน ก็ฝากทุกเดือนทุกเดือน กินเที่ยวก็ปกติครับ ไม่เกินนั้นไม่เกินตัว คือสไตล์ของผมเนี่ยเป็นสไตล์ที่ใช้ชีวิตพอดีพอประมาณ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่สร้างภาระให้ตัวเองจนเกินตัวนะครับ หรือไม่สร้างหนี้สินที่เป็นหนี้เสีย แต่เรื่องนี้เนี่ยผมจะพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอาไว้ก่อน ผมจะพูดเฉพาะการเงินก่อนตอนนี้นะฮะ ถ้าน้องเก็บเงินวันละร้อย ปีหนึ่งก็จะได้ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วน้องๆก็วางเป้าหมายไว้ว่า จะเกษียณอายุ สามสิบ ปี หรือนะครับ หรือน้องจะมีเงินล้านภายใน สิบ ปี แน่นอนครับ ถ้าทำตามที่ผมบอกนะ สองปีเราเก็บปีละ สามหมื่นหกพัน สองปีก็จะได้ เจ็ดหมื่นสามพันนะครับ สองปีจะได้เจ็ดหมื่นสามพัน ถ้าน้องทำได้ภายในสองปีเจ็ดหมื่นสามพันน้องก็เอาเงินไปฝากนะครับทีนี้ น้องก็จะเป็นเอาเงินไปทำงาน ตอนแรกน้องทำงานเป็นลูกจ้างใช่ไหมครับเป็นพนักงานหรือเป็นอาชีพอิสระก็แล้วแต่หรือจะเป็นเกษตรกรก็แล้วแต่ทำได้หมดครับ สมมุตินะครับถ้าเป็นเกษตรกรหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาชาวไร่ชาวนาชาวสวน เราไม่รู้ว่าจะไปหาเงินยังไงได้วันละร้อยผมก็เคยทำมาครับ ผมเดินเข้าป่าถือมีดถือเบ็ด หาปลาครับหายังไงก็ได้ให้มันได้วันละร้อย หรือมันมากกว่านั้นก็ช่างมันแต่เก็บแค่วันละร้อยส่วนคนที่มีเงินเดือนประจำหรือว่าที่รับจ้างชั่วคราวก็เป็นช่างไฟ ช่างไม้ช่างปูนอะไรก็แล้วแต่ครับไปรับจ็อบมาแล้วก็หักไว้ ทีละร้อย การให้บริการก็เป็นค่าแรงครับ คือความไม่รู้นี่ มันจะมีค่าใช้ จ่ายในการที่ไม่รู้นะครับทุกคนครับถ้าไม่รู้อะไรก็ต้องจ้างเขามาทำให้ไม่เป็นอะไรก็ต้องจ้างเขามาทำให้อันนี้คือเสียค่าไม่รู้นะครับ ส่วนพนักงานประจำเราก็ทำงานทุกวันแหละครับ เราก็หักเงินเดือนเดือนละ สามพัน ไว้หรือว่าฝากวันละร้อยไว้ รวมเป็นเสร็จ ที่ผมพูดมาก็คือว่า เมื่อใช้แรงแล้วทำงานแล้วได้เงินเอาเงินส่วนที่เราใช้แรงทำงานหรือว่าเลเบอร์ครับเอาเงินไปฝากไว้ในที่ดินนะครับ เอาเงินสองปีที่ท่านออมได้เนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย เอาไปซื้อที่ดินตรงไหนก็ได้ในประเทศไทยนี้ ซื้อตามจำนวนเงินเรา จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางก็แล้วแต่เขาจะขายห้าสิบตารางวา เจ็ดหมื่น ก็ตามเขาจะขายหนึ่งงาน เจ็ดหมื่น ก็ตาม หรือว่าหนึ่งไร่ เจ็ดหมื่น ก็ตามครับ ให้ท่านไปซื้อได้เลย แต่ต้องมีทางเข้านะครับต้องขอให้มีทางเข้าเป็นสำคัญ แล้วก็ต้องรู้จักโฉนดด้วย ส่วนข้อมูลตรงนี้ผมจะสอนเพิ่มเติมหรือว่าต้องมีความรู้ด้านที่ดินด้วยนะครับ ที่ผมแนะนำเนี่ย ก่อนที่จะลงทุนทุกอย่างครับถ้าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำที่ดินต้องมีความรู้ถ้าไม่มีความรู้ก็จะเสียค่าโง่นะครับ เมื่อน้องๆวัยรุ่น เก็บเงินแล้วทำอย่างที่ผมบอกสองปีแรก ก็จะได้ที่หนึ่งแปลงนะครับ เมื่อสองปีผ่านไปน้องๆมี ที่ดินไว้ในครอบครองแล้วนะครับหนึ่งแปลง น้องๆก็ออมปีที่สามปีที่สี่เหมือนกับทำครั้งแรกนะครับ ครบปีที่สี่น้องๆก็จะมีเงินออมอีก เจ็ดหมื่นสามพัน บาท น้องๆก็ทำเหมือนเดิมครับไปซื้อที่ดินเหมือนเดิม แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมครับ พอปีที่ห้าปีที่หก น้องก็ทำอีกครับเช่นเคย ก็จะมีที่ดินได้สามแปลง พอปีที่เจ็ดที่แปด ก็จะมีที่ดินแปลงที่สี่นะครับ แล้วปีที่เก้าที่สิบน้องก็จะมีที่ดินแปลงที่ห้านะครับ สรุปว่าสิบปีน้องมีที่ดินรวมกันห้าแปลง พอน้องมีที่ดินห้าแปลงรวมกันแล้วแล้วน้องซื้อมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เจ็ดหมื่น บาทจนมาถึงแปลงปัจจุบันก็ เจ็ดหมื่น บาท น้องลองกลับไปขายที่ดินที่น้องซื้อไว้นะครับไล่มาจากแปลงที่หนึ่งเลยครับ ซื้อมา เจ็ดหมื่น น้องอยากได้เท่าไหร่ นี่คือคำถามครับ ถามว่าน้องอยากได้เท่าไหร่ ยิ่งถือครองไว้นานที่ดินก็ยิ่งขึ้นราคาไปเรื่อยๆนะครับไม่เหมือนทองคำนะครับไม่เหมือนหุ้น ผมก็เลยแนะนำทางนี้คือมั่นคงแน่นอนถาวรแล้วก็มีโฉนดรับรองด้วยครับ เมื่อน้องมีที่ดินห้าแปลงแล้วน้องไปขายผมการันตีฟันธงให้เลยว่า กำไรเกินครึ่ง น้องซื้อ เจ็ดหมื่น สิบปีผ่านไปน้องต้องขายราคาประมาณแสนแปดแสนเก้า แปลงแรกนะครับ แสนแปดแสนเก้าหรือตีไปสองแสนก็ได้ครบสิบปี ครบสิบปีแปลงแรกได้กำไรก็แสน สามหมื่นบาท นะครับได้แสนสามหมื่นบาทนี่คือกำไรนะครับ แล้วท่านก็ นับเรียงมาเลยครับมีห้าแปลงก็คูณด้วยสองเข้าไป ถามว่าทำไมต้องคูณด้วยสอง ก็อยากได้ราคานี้อยากขายราคานี้อยากมีกำไรเท่านี้ ท่านจะซื้อไหมล่ะ ท่านไม่ซื้อเราก็ไม่ขายครับไม่มีใครว่าเพราะว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา นี่คือข้อต่อรอง อ่าสินค้าที่ผู้ ขายมีอำนาจ นะครับ ไม่เหมือนเผือกเหมือนมันนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่า อย่าไปลงทุนอย่างอื่นนอกจากที่ดิน ขนาดทองคำก็ยังมีความเสี่ยง ยิ่งเป็นหุ้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะชอบโดยส่วนตัวนะครับ แล้วทีนี้เมื่อน้อง เอ่อทำหน้าที่อย่างไม่บกพร่องเก็บออมมาตลอดระยะเวลาสิบปีแล้วก็ทำอย่างที่ผมบอก เป้าหมายคือสามสิบปีบรรลุผลครับหนึ่งล้านบาทเป็นอย่างต่ำ ถ้าไม่เชื่อต้องลองทำดูนะแล้วก็อย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูด จนกว่าท่านจะคิดไต่ตองแล้วคำนวณดูก่อนแล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ที่ผมแนะนำทั้งหมด มีความสำคัญกับทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนวัยกำลังสร้างตัวหรือวัย ผู้สูงอายุก็ว่าได้ครับสี่ห้าสิบปีก็ได้หกสิบปีก็ได้ครับ ทำเผื่อลูกหลาน หรือว่าทำเผื่อตัวเองได้ใช้ตอนอายุยืนๆนะครับ มันก็ไม่แน่นอนครับ แล้ว ถ้าเราจะลงทุนในอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความรู้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินทองคำหุ้น ก็ต้องเรียนรู้กับผู้รู้เรียนรู้อย่างถ่องแท้ก่อนเพราะว่าการลงทุนในที่ดินมันเป็นการลงทุนที่สูงนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็จะพลาดพลั้งขาดทุนได้ เจ็บตัวมากครับ ก็เลยต้องหาความรู้ก่อนก่อนที่จะลงมือลงก่อนที่จะทำนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม เมื่อได้ฟังแนวคิดวิธีปฏิบัติและหรือว่าประสบการณ์หลอมรวมเป็นความรู้แล้วผมก็เอามาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้แชร์ไปบอกลูกๆหลานๆนะครับพี่ๆน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆก็ได้ครับ เพราะว่าผมทำคลิปเพื่ออยากได้บุญอยากได้กุศลเหมือนกัน ไม่ใช่อยากได้แต่เงินอย่างเดียวนะครับบุญผมก็อยากได้ความดีผมก็อยากให้มี ถ้าเป็นประโยชน์น้องๆเขาก็จะได้มีอนาคต น้องๆเขาก็จะได้ เลิกเป็นลูกน้องเลิกเป็นลูกจ้างหรือว่าอยากประกอบอาชีพอิสระนะครับ อย่าลืมนะครับ การออมเงินเป็นสิ่งที่จำเป็น นำไปสู่ความมั่นคงของชีวิต เราเล่นเรากินเราเที่ยวได้ครับ ไม่เป็นไรมันเป็นวัยรุ่นมันเป็นวัยที่ต้องกินต้องเที่ยวหรือวัยไหนก็แล้วแต่ครับถ้าชอบชีวิตแบบผมเพราะว่า พอดีพอประมาณ แล้วก็อยู่แบบสมถะอันนี้คือตัวตนของผมนะครับ วันนี้ผมก็เลยเปิดตัว ให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้รับทราบแล้วก็เวลาผมนำเสนออะไรออกไปมันก็จะเป็นความจริง ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำนะครับเวลาพูดออกไปก็ต้องตรงกับคำถามที่ถามมา คำตอบต่อไปก็ตรงกับคำพูดที่พูดออกไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับฟังผมอยู่ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ที่ให้กำลังใจผมมาจนกระทั่งยอดวิวพุ่งผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่า จะมีผู้เข้าชมได้ขนาดนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งทำคลิปนะครับได้สามอาทิตย์เอง คลิปนี้สวัสดีนะครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.